สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับช่องของแพร pearpitchyy อีกแล้วนะคะ กลับพบกับช่องของแพร pearpitchyy อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปที่อยากทำมานานแต่ไม่ได้ทำสักทีก็คือคลิป One Day with น้องหมาค่ะทุกคนหลายคนอาจไม่รู้ว่าแพรมีน้องหมาแต่ว่าแพรยังไม่เคยเอามาทำคลิปเพราะว่า น้อง hyper มากการทำคลิปกับน้องคือสิ่งที่ยากที่สุด วันนี้แพรจะพยายามทำให้ได้นะคะ โอ้ ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนน้องหมาของแพรนะคะ ชื่อ HOJICHA นะคะทุกคนอันนี้คือไป รับเลี้ยงมานะคะ จากในโพสต์ใน Facebook นะคะเขาโพสต์ว่า ให้ช่วยมารับเลี้ยงนะคะ ก็เลยไปรับเลี้ยงมาจากศรีราชาน้องเป็นหมาศรีราชานะจ๊ะ น่าจะเป็นพันธุ์ไทยผสมนะคะ เพราะว่าขนแอบยาว น่ารักไหมแต่น้องเป็น hyper นะน้องงงแล้ว <laughs> แต่มาทำ one day with น้องกันนะคะ
ที่นอนประจำนะ ที่นอนประจำเลยนะ ขอมือหน่อยได้ไหม ขอมือหน่อยได้ไหมขอมือหน่อยเฮ้ย เก่งที่สุดเลยเฮ้ยจิชอบไปเก่าค่ะ โอ้ยจิชอบไปเก่าค่ะ ชอบมากเลยค่ะชอบไปเก่าพุงค่ะ
ฮจิ เฮ้ย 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 มันวิ่งไปแล้ว
จะเอ๋จะเอ๋ จะจะเอ๋
ไปแก้ว มันไปแก้ว
อุ้ย แอบเห็นแล้ว อุ้ยแอบเห็นแล้ว อุ้ยแอบเห็นแล้วใครอยู่ในนั้นนะ ทำอะไรนะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยจิไม่ชอบน้ำเนาะ โอ้ยจิไม่ชอบน้ำนะไม่ชอบน้ำเลย เอ้ย
ทำไม ค่ะตอนนี้ก็เอากระดูกมาให้น้องกินนะคะ กระดูกหมู เพราะว่าน้องกำลังหาอะไรแทะ เพราะว่าน้องอยู่ในช่วงคันฟัน เราก็เลยเอากระดูกหมูมาให้น้องแทะแทะแล้วก็จะได้กินไปด้วยเลย น้องก็ดู enjoy นะ enjoy ไหมอ่ะ ไม่รู้แต่ว่าไม่พูดไม่จาเลย เอาไม่พูดไม่จาเลย ไม่สนใจใครแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่สนใจใครแล้วตอนนี้ <laughs>
มาถึงช่วงบ่ายนะคะ เจ้าอ้วนก็จะต้องนอนแล้ว เพราะว่านางเป็นหมาตัวเมีย ท่านอนอะไรอะลูก หนูท่านอนอะไรอะคะ ทำไมหนูนอนอย่างนั้นนะคะ อะไรเนี่ยโฮจิ <sighs>
อาจจะบอกว่าจะพาโฮจิออกไปเดินแล้วต้องใส่เสื้อให้นางก่อน
ตื่นเต้นแล้ว เรียบร้อยเราจะพาโฮจิออกไปเดินเล่นกันค่ะ มองหาเพื่อนเหรอ โอ้เพื่อนตัวโตอยู่ข้างในเลย ชอบแวะทักทายแวะทักทาย ทักทายกัน คุยอะไรกันหนอ เงียบจัง เงียบจัง โอ้ย มันดึงดึงดึง โอ้ยเราได้ มาเจอเพื่อนแล้ว เอ้ย มาเจอเพื่อนอ้าว เอ้ย วิ่งไปแล้ว ไปบ้านไหนก็ต้องวิ่งไปทั่วเลย วิ่งไปทั่วเลย อ้วน ฉี่ซะหน่อย ฉี่แล้ว <laughs> อย่ามาแอบถ่ายนะ <laughs> โอ้ย โฮจิเดินดำหน้าเลย พาหมามาเดินเล่น หรือหมาพามาเดินเล่น ไปเดินข้างนอกมาหิวน้ำค่ะ กินใหญ่กินใหญ่ <laughs> ร้อน เราจะมาอาบน้ำให้เจ้าโฮจิกันค่ะ
เหมือนทรมานสัตว์เลย
เก๊
ไปนู่นแล้ว
เอ้ย โฮจิ เอ้ย โฮจิ
2,000 years later.
หลังเดาะแล้ว พอ ฮัลโหลจิลาลา
วิ่งเร็วมาก
จิลา
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว
และนี่นะคะทุกคนก็คือคลิป VLOG 1 Day with HOJICHA นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะโฮจิ บ๊ายบายโอ้เลิกกันแล้วบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ